เข้าใจเคารพเปลี่ยนแปลง 3 คำนี้เป็นเสมือนกับปรัชญาของคณะสังคมวิทยา และมานุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ วันนี้สมุยจะเชื่อมโยงนะครับกับการท่องเที่ยวแบบไร้ร่องรอย จะเป็นยังไงไปฟังกันครับ ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนอำเภอเกาะสมุยนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็มีความผูกพันกับเมืองท่องเที่ยวมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับพอเราโตขึ้นเนี่ยเรารู้สึกว่าคณะสังคมวิทยาหรือว่า motto หรือว่าปรัชญาของคณะเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยววันนี้สมุยนะจะพูดในเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศไทยของเราเป็นหลักเนาะเราเคยมีโอกาสนะครับได้ไปเที่ยวที่ชายหาดลับทับสแกนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็เป็นการเที่ยวแบบไร้ร่องรอย ซึ่งรู้สึกว่าประทับใจมาก การท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับคือการไปกางเต็นท์นะครับบริเวณชายหาดแล้วก็ติดกับริมทะเลเลยแม้ก็ได้แบบว่าให้ไม่มีร่องรอยนะครับซึ่งเราไปกับบ้านและสวน Expoder นะครับซึ่งเราอยากให้เห็นว่าความเข้าใจที่เกิดขึ้นนะครับคือเราไปเที่ยวในแหล่งชุมชนนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าบริบทพื้นที่ทางสังคมบริเวณนั้นนะครับเราควรที่จะทำอย่างไรนะครับเพราะว่าจริงๆเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพื้นที่ตรงนั้นก็อาจจะเป็นพื้นที่ทางการเกษตร พื้นที่ทางการประมงหรืออะไรต่างๆ ต่อไปนะครับคือคำว่าเคารพคือเรารู้สึกว่าเราให้เกียรตินะครับกับชุมชนพื้นที่ตรงนั้นนะครับเขามีส่วนร่วมที่จะทำให้การท่องเที่ยวของเรานะครับเป็นไปได้อย่างราบรื่น แล้วก็เรารู้สึกว่าคือเขาให้ความร่วมมือมากๆเลยนะครับแล้วก็ดังนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราต้องเคารพในส่วนที่เป็นวัฒนธรรมของเขาด้วยนะครับถัดมานะครับคือคำว่าการเปลี่ยนแปลง สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เราได้ท่องเที่ยวในครั้งนี้คือการทำกิจกรรมคือการเก็บขยะครับคุณ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คือมันมีทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบ แง่ลบครั้งหนึ่งคือเราอะไปเจอในเรื่องของแบบเศษขยะต่างๆ ความแบบว่าทิ้งขยะไม่ลงถังอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำให้มีขยะเนี่ยลอยอยู่บนแม่น้ำการทิ้งขยะลงในแม่น้ำแล้วก็ผลสุดท้ายคือขยะเหล่านี้ก็จะติดตรงริมทะเลใช่ไหมครับฉะนั้นแล้วการท่องเที่ยวแบบนี้มันคือการบ่อนทำลายนะครับบริเวณทรัพยากรธรรมชาตินะครับที่เป็นแหล่งชุมชนพื้นที่ตรงนั้น รวมถึงนะครับเราสามารถทำลายไปถึงบริเวณทรัพยากรระบบนิเวศใต้ท้องทะเลอีกด้วยนะครับการท่องเที่ยวนะครับทุกๆการท่องเที่ยวนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็เป็นเสมือนกับการผลักดันในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ประเด็นถัดมาคือแง่บวกเราก็ช่วยเก็บขยะนะครับแล้วก็เก็บขยะทำกิจกรรมกับชาวบ้านชุมชน แล้วเขาก็ให้ความร่วมมือกับเราและอย่างหนึ่งเราก็ให้ความร่วมมือกับเขานะครับฉะนั้นสมุยพยายามที่จะพูดให้เห็นถึงประเด็นว่าการท่องเที่ยวแบบไร้ร่องรอยนะครับที่ชายหาดลับทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยมันทำให้เราเห็นถึง motto ของคณะได้มากยิ่งขึ้นนะครับเข้าใจเคารพเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่เกินเอื้อมนะครับซึ่งมันอยู่รอบๆตัวของพวกเราทุกคนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่จำเป็นจริงๆนะครับว่าเราจะต้องเรียนคณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยาเราจะต้องเข้าใจบริบทดังนี้นะครับแต่จริงๆแล้วบริบทของเข้าใจเคารพเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอิงอยู่กับเราแบบแล้วก็ติดตัวกับเราอยู่ทุกพื้นที่ แล้วเชื่ออย่างยิ่งว่าทุกๆเรื่องทุกๆประเด็นเนี่ยเข้าใจเคารพเปลี่ยนแปลงเนี่ยสามารถนำมาแล้วก็จับกับทุกๆประเด็นได้เลยครับบ๊ายบาย